สบายดีและสวัสดียามเช้าเด้อพี่น้อง ฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ
สบายดี แม่กะสิมากินข้าวตอนเช้ากับข้าวยามเช้ากับลูกสุก
พี่น้อง ช่วงสงกรานต์ก็บ่ฮู้ว่าสิซื้ออิหยังมากิน เฮาก็บ่ได้เข้าตลาด ย้านรถหลายแน่ ก็เลยว่าซื้อแจ่วบองมาไว้ถุงนึง <laughs> แจ่วบองหลวงพระบางอันนี้พี่น้อง ถุงละ 100,000 กีบ หลายๆ กินกุ้มเป็นเดือนพู้นแหละ เสียดายแต่ว่ามันหวานเนาะ แม่เพิ่นแหละกินบ่ค่อยได้
แกงเขียดน้อยเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บ
แม่เพิ่นได้กินแกงเขียดน้อย แกงแต่มื้อวานนี้ยังอยู่ นี่พี่น้อง แกงเขียดน้อยใส่ส้มมะขาม อ่ะ เขียดตัวน้อยๆ แบบนี้เลย
ไข่เต็มท้องนะน้อย
น้อยๆ แต่ว่าไข่ตื่น พี่น้องเอ้ย ไข่เต็มท้องอ่องหล่องอยู่ คือแบบไข่อึ่งเลย พอแต่ตัวน้อยก็อึ่ง
มักแต่แม่อะ อ่อมเขียดน้อย อ่อมเขียดน้อยเลย ใส่ข้าวเบือเหลืองหน่อยหนึ่ง เฮาตำข้าวคั่วเจียงเหลืองหน่อยหนึ่ง โรยลง โอ้ย แซ่บ
จ้ำแจ่วบองยามเช้า บ่มีหยัง จ้ำแจ่วบองแล้วก็แล้วได้ สาวสุขค่ะพี่น้อง นี่เลย แจ่วบองใส่หนังงัว เพิ่นเฮ็ดไว้ขายสำเร็จรูป แล้วก็สิมากินกับน้ำผึ้งเดือน 5 เออ น้ำผึ้งหรือน้ำมิ้มนี่แหละ
น้ำมิ้ม
น้ำมิ้ม สาวสุขซื้อมาแต่ไทยพุ้นใด๋พี่น้อง ซื้อมายังบ่ได้กินเลย ว่าสิกินมื้อใดก็ลืม เอาใส่ฝาตู้เย็นไว้ เป็นบั้งเลยพี่น้องเอ้ย คือตอนนั้นน่ะมันถืกสาวสุขไปไทย โตเกียวน้องน้อยเพิ่นพากันเผาเอาอยู่ต้นกอไผ่เนาะ กอหน่อไม้ ปีหนึ่งเป็นสองครั้งพุ้นใด๋ คือกออันไผ่เฮานะ โตเกียวเอามื้อออกพรรษา กับเอาอันนี้เดือน 4 แบบว่า คือว่าปีละสองครั้ง พี่น้อง เป็นก้อนใหญ่ๆ เลย นี่พี่น้องเยิ้มๆ เลย ห่อใบตองข้างแน่ เห็นเขาเจ้ากินในติ๊กต็อกค่ะ ป้า น้ำลายจะอยากไหล เขาเจ้ากัดกิน นี่ก็ห่อ ว่าในถุงน้ำเพิ่นซึมออกพี่น้อง นี่ก็เอาไว้จ้ำเลยนี่ ไว้จ้ำ ก็ลองจ้ำเบิ่งก่อน หวาน ช่วงสงกรานต์นี่บ่ได้เข้าตลาดเลยเนาะแม่เนาะ
บ่ได้เข้าเลย
มีหยังก็กินไปพี่น้องเอ้ย ช่วงสงกรานต์ มันๆ เลย หวาน
เขียดน้อยกับไข่เต็มท้อง เต็มท้อง เป็นตาแซ่บแท้
เสียดายแม่เพิ่นลืมเก็บหมากแข้งมาใส่ จริงๆ ใส่หมากแข้งแฮ่งแซ่บ มันมีความหวานของหมากแข้ง กินเขียดน้อยให้พี่น้องซีเบิ่งก่อน มื้อนี้ก็เป็นสงกรานต์วันที่ 2 แล้วพี่น้อง พ่อบ้านเพิ่นประกาศแต่เช้าๆ เลย ประกาศกฎระเบียบในการเล่นสงกรานต์ปีนี้ ย้านอันเด็กน้อยเพิ่นบ่ฮู้หั้นนะ
เอาลงวานนี้เนาะ
เอาพระลงวานนี้
สองมื้อมื้อนี้
สองมื้อแล้ว พ่อบ้านเพิ่นประกาศแต่เช้าให้หลิ้นแบบอย่างมีสติระมัดระวัง บ่ให้ไปหดน้ำตามแคมทางหลายเนาะ อย่ารถเจือก แต่ว่ามื้อวานนี้มีข่าวมาแล้วพี่น้อง วานนี้เกิดอุบัติเหตุแล้ว ทางอันเข้าสวรรค์ ทางเซโนเข้าสวรรค์ รถใหญ่ปะทะกับรถใหญ่ บ่ฮู้ว่าเมาหรือว่าจั่งใด ตอนกลางคืน รถฮุนไดปะทะกับรถวีโก้นี่แหละ และเสียชีวิตหนึ่งคน คนขับรถฮุนไดอะนะ ก็เป็นตาย้านช่วงสงกรานต์นะแม่เนาะ
ย้านแล้ว
พี่น้องเขียดน้อย ไข่ตึงๆ หมู่บ้านสาวสุขก็มีเรื่องเศร้ามื้อนี้กันเนาะแม่เนาะ เศร้า ถึงมื้อเศร้าช่วงสงกรานต์เลย มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ว่าจะไปส่งสการ หรือว่างานเผาศพนะพี่น้อง งานศพ มีสองงานเลยเนาะแม่เนาะ
มีสอง
เนี่ยแม่ว่าเพิ่นเตรียมใส่เสื้อดำ เตรียมว่าสิไป ทีแรกก็ว่าสาวสุขว่าสิไป ยันแม่เพิ่นเมื่อย แต่บัดนี้แหละมีแต่ผู้เฒ่าไป แม่เพิ่นก็เลยว่าสิไปเองเนาะ ไปสู่หมู่เพิ่นอยู่ในบ้าน
ก็พอไปได้ แม่ก็บ่ได้เมื่อยปานใด ธรรมดา
แม่ว่าเพิ่นอ่อนเพลีย 2-3 วัน ก็ไข้ขึ้นแล้วเนาะ เพิ่นสิไป ตอนนั้นจักหน่อยนี่ล่ะ กินข้าวแล้ว สาวสุขก็อยู่เฝ้าบ้าน ซิมห้างอันนี้กันเด้อ
มีบ่ลูกมัน
ลูกมันบ่มีใช่ไหม
บิ บิละใส่ขวดไว้ บ่มีลูก แต่น้ำมัน
หวาน คือเสียก็เสียแบบว่า ผู้หนึ่งเสียแบบมื้อหนึ่งแล้วต่อมาผู้หนึ่งก็เสียได้พี่น้อง บ่คิดว่าสิมีเรื่องเศร้าในช่วงสงกรานต์เลยผู้ใดก็ บ่กล้าเปิดตู้ปานใดแล้วเนาะแม่เนาะ
เรียนมือเลย
แบบว่ามันมีสองเฮือน สองเฮือนที่เสียชีวิตนะ คนหนึ่งนะคืออ้ายที่เรามารับจ้างเกี่ยวข้าวนำเฮาตอนเดือน11 12ค่ะ อ้ายแรงอะเนาะ
เห็นได้น้ำคลิปนะ
เห็นเพิ่นอยู่ เพิ่นมารับจ้างเกี่ยวข้าวนำเฮาตอนนั้นนะพี่น้องมียายท่ามีไอ้แรงอ้ายผู้นั้นแหละเสียชีวิตนะไอ้แรง มืออันเสียนะแม่เพิ่นก็ไปเบิ่งเนาะ ก็ได้เอาเงินใส่มือให้เพราะว่าอีตนเพิ่นเอาไหมเนาะเพิ่นก็เคยมา
อืม
เกี่ยวข้าว เสียถึกช่วงสงกรานต์ครูบาเพิ่นก็ บ่ได้อยู่วัดเลยมื้อนี้เพิ่นก็ลงไปเฮ็ดพิธีอยู่อัน
หลายปีก็บ่เคย
งานศพ
หลายปีก็บ่เคยมีว่าคนเสียทับสงกรานต์น่ะนะ
แม่นมันก็อยากวุ่นวุ่นหน่อยหนึ่งในบัดเนี่ย ปกตินี่สงกรานต์ครูบาต้องอยู่วัดแบบว่าเบิ่งคนมาหยาดน้ำหยาดหยังเนาะพี่น้องคนมาโม้บุญเนาะแต่มื้อนี้นะอาจสิบ่ได้อยู่วัดเกือบเบิดมื้อเลยเพราะว่ามันมีสองงานและมันต้องส่งสการพร้อมกันเลยเนาะแม่เนาะ
ผู้ตายน้ำหลังแหละเอาไปก้อนมื้อนี้ กินข้าวแล้วแม่ว่าก็ไปแล้วเนี่ย
เริ่ม
ไปเบิ่งน้ำโม่แหละ
แม่ว่าเพิ่นมื้อวานนี้ก็ไปมื้อนี้ก็ไปพี่น้องไป2วันแล้วไปเบิ่งไปช่วยงาน แต่กี้ก็บ่เคยยินพี่น้องแบบว่าเสียพร้อมกันแหละ อันเอา ไปพร้อมกันบ่หรือว่าจั่งใด คือแท้คนเสียตามหลังน่ะเอาไปก่อนคนเสียก่อนเอาไปตามหลังเนาะ
แม่น
อืม คนหนึ่งน่ะก็ ผู้เฒ่าพี่น้องผู้เฒ่าก็บ่เฒ่าแรงดอก
50ปลาย
50ปลายช็อก น่าจะช็อกเกี่ยวกับความดันขึ้นหรือว่าอิหยังจักอย่างแหละ ส่งสการมื้อเดียวกันก็ ต้อง ไปเทื่อละเรือนก่อนเนาะแม่เนาะ
แม่น
มื้อนี้ก็ถือว่าบ่ได้ม่วนหมู่บ้านสาวสุขต้องงดก่อนงดความแบบ ม่วนไว้ก่อนห้ามเปิดตู้มื้อนี้นะ
ซอยบ่น้อยลงนี่ เอาเล็กน้อยหนึ่ง
บ่รู้ว่าซื้อหมากม่วงอิหยังอันนี้ค่ะ
จักแหละแม่ก็บ่จักบ่แม่นบอกม่วงสนกบ่
อืม มะม่วงแก้มแดงก็บ่แม่นติเนาะอันมันอันนั้นเด้อพี่น้อง มันเป็นมะม่วงที่เขาอันปิดกำลังแบบสิสุกหั้นนะมันบ่หวานปานใด มะม่วงน้ำดอกไม้มื้อนั้นซื้อมาจากฝั่งไทยกะโอ้ยเสียดายซื้อผิดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ซื้อเอาตัวเป็นโล ซื้อมามันถึงมะม่วงที่แบบว่า เขาเจ้าคัดออกมันยัง บ่สุกเต็มที่มันส้มเอามาบ่ม 2-3 วันก็ยังบ่แซ่บยังส้มอยู่ ถุงละ100 3 โล100เนาะสมพอเพิ่นขายบ่แพง บาทนี้ค่ะสิบ่ซื้อแล้ว <laughs> สิซื้อตัวเป็นโลโล40 บาท ไอ้บ่มาบิ้งเดียว
นี่พอแล้ว
บิ้งเดียวพอมีแฮงแล้วไหมเนาะ
อืม
บ่หวานมาแล้ว
อิ่มแล้วแม่
อิ่มแล้ว
อืม
เตรียมสิไปแล้ว
เย็นไปแล้วอืม
แม่เพิ่นนะลงมือกินก่อนสาวซุกแล้วสาวซุกมาตามหลัง พี่น้อง FC ไปลิ้นไปเที่ยวทางไหนแน่เนาะสงกรานต์ สาวซุกเห็นข่าวอัน เพิ่นลิ้นสงกรานต์นะพี่น้อง มีถนนข้าวปุ้นถนนข้าวเหนียวข้าวปุ้นนี่อยู่นครพนมเนาะ แล้วก็ถนนเอียงข้าวสาร มีหลายอันข้าวเนาะ มีหลายจังหวัด พวกเขาเจ้าลิ้นไปตะม่วนขนาดอยู่ไทยค่ะต่างชาติก็มาลิ้นหลาย โตเกียวน้องน้อยอยู่ถนนข้าวปุ้นแน่ๆเลย <laughs> เมื่อคืนนี่ค่ะ
แม่ไปชูหมู่ก่อนเด้อ
แม่เพิ่นไปแล้วพี่น้อง ไปแต่เช้าเลยเพราะว่า มันมีสองงานเนาะ
ตอนเพื่อที่ปลูกตอนเช้าชบ
ตอนเช้าเลยบ่
ตอนบ่ายชบนึ่ง
โอ้ เพราะว่าป่งบ่ายไร
เออ
สองศพพร้อมกันบ่ได้
แม่กินมัชลี่นึง
แม่เพิ่นบ่ได้ให้สาวซุกไปครับ เพราะว่า สาวซุกไปพันมันบ่มีหมู่รุ่นเดียวกันนะพี่น้อง โอ้ไข่ได้พี่น้องเห็นว่าข้าเขียดตัวน้อยๆนี่กะ ช่วงนี้เอ้ยไอ้เพิ่นนะเมื่อเฮือนเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ยไอ้ แต่ว่ามื้อวานซื่อนี่เพิ่นเอาหน่อไม้ต้มกับมกหน่อไม้มาให้แม่หวาเนาะมาฝากแม่หวาเนาะ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้อันอยู่ช่วงนี้นะเพิ่นเมื่อเฮือนพี่น้องหลานเพิ่นมาแต่ทำงาน เพิ่นเลยเมื่ออยู่นำหลานเพิ่น เพิ่นก็ไปๆมาๆแหละ แบบว่า อยู่บ้านสาวสุขมื้อหนึ่ง เพิ่นก็เมือเฮือนเพิ่นมื้อหนึ่งสองมื้อ เพิ่นก็มา เที่ยวไปเที่ยวมาแบบเนี้ย ช่วงนั้นแหละหลานเพิ่นไปทำงาน เพิ่นก็มาอยู่พี้ได้ดนแหน่ แล้วบัดนี้หลานเพิ่นกลับมาเนาะ เพิ่นก็มาอยู่นำหลานเพิ่น เพิ่นว่าช่วงนี้มันยังบ่มีแนวเฮ็ด อยู่บ้านสาวสุขนะ อยากปลูกหมากแตงหมากโมก็ฝนยังบ่ตก แบบว่ามันยังบ่เหมาะกับการปลูกนะพี่น้อง อึดน้ำอยู่ เอื้อยอ้ายเพิ่นว่าฮอดยามนาเพิ่นสิมาพี่น้อง มาดำนา เฮ็ดนาซ่อย เพราะว่าช่วงนี้มันยังบ่มีเวียก แบบว่าเพิ่นก็เหงาหั้นแหละ มาอยู่เฮือนสาวสุขนะ มันบ่มีบ่อนไปหลิ้น <laughs> แบบว่าเพิ่นบ่ฮู้สิไปหลิ้นนำไผ คันว่าอยู่เฮือนเพิ่น แบบว่าเพิ่นเหงา เพิ่นก็ยังมีบ่อนย่างไปหลิ้น หลิ้นเฮือนใกล้เฮือนหยัง มันเป็นชุมชนเด้ บ้านเอื้อยอ้ายอยู่กะโตใกล้วัดป่า วัดที่เขาเจ้าจัดบุญมื้อนั้นเลย สาวสุขไปบุญมื้อนั้นก็เห็นเพิ่นสองรอบเลย <laughs> แม่หวาก็เห็นเพิ่น แม่หวาก็ให้เงินเพิ่นพี่น้อง 50,000 ให้เงินเลาะบุญ แกงเขียดน้อยเฮายังได้กินเที่ยงอีกเลยนี่ ทั้งหลายบ่พี่น้อง แต่มันกินยากเขียดน้อย คันบ่ซ่อมกินขี้มันค่ะ มันหัก เพราะว่าเฮาบ่ได้เอาไว้ค้างคืน เขาเจ้าเอามาขายให้เฮาก็แกงเลยนะ เขาเจ้าว่าเขาเจ้าขังไว้แล้ว เป็นข้ามคืนแล้ว แกงได้เลยเพิ่นว่า แต่ว่าบางโตเฮากินก็ยังหักอยู่ ก็เลยว่าได้ซ่อมกิน กินข้าวผู้เดียวก็อยากเหงาๆ หงอยๆ <laughs> โตเกียวน้องน้อยเพิ่นสิมาอยู่บ่มื้อนี้เนาะ มื้ออื่นนี่คือสิหลิ้นสงกรานต์ได้เต็มที่แล้ว หมู่บ้านสาวสุข ไปหลิ้นสงกรานต์ทางใดก็อยากให้ทุกคนแบบว่าระมัดระวังเนาะพี่น้อง แบบเวลาเมาแล้วบ่อยากให้ขับ สาวสุขย้าน ย้านเวลาได้ยินข่าวมานะ สาวสุขก็ยังบ่ทันกล้าไปทางใดเด้นี่ อยู่เฝ้าบ้าน <laughs> อยากไปหลิ้นนครพนม เห็นเขาเจ้าเอาลง เขาเจ้าเตรียมสถานที่อะเนาะพี่น้อง เฮ็ดเป็นน้ำพุ่งขึ้นมา ทางท่าแขกนะ เขาเจ้าข้ามไปหลิ้นหลายเด้อค่ะ เพราะว่าข้ามไปทางเฮือแล้วก็ย่างขึ้นมาก็แม่นเลยบ่อนหลิ้นเนาะ คัก คือสิม่วน ปะแป้ง สาวสุขก็ยังบ่เคยไปຫຼິ້นจักเทื่อ โตเกียวน้องน้อยเพิ่นไปกะคือสิม่วน เพิ่นก็บ่เคยไปคือกันพี่น้อง ถ้าเบิ่งเด้อว่าสิม่วนส่ำใดซุเพิ่นไป เจออยู่บ่พี่น้อง FC ทักทายเนาะ คือสิชุลมุนเลยแหละถนนเส้นนั้น น้ำมิ้มเพิ่นไหลออกจนเต็มจานเลย แม่เพิ่นว่าอันนั้น บีบใส่กระปุกไว้ บีบใส่ก่องไว้ บ่มีหยัง จ้ำน้ำมิ้มกับข้าวก็แล้วพี่น้อง 100 เลยนี่พี่น้อง 100 บาท เพิ่นว่า 120 บาท สาวสุขก็ตอบเพิ่นว่า 100 ได้บ่จ๊ะพี่ ว่า สาวสุขกะกุ้มใจนำตัวเองอยู่พี่น้องเอ้ย ไปไทยเทื่อใดหา เว้าไทยบ่ค่อยเป็น เว้าไทยบ่ค่อยเก่ง แบบก็พยายามสิเว้าไทยอยู่ แล้วพัดมันซอดออกมาแบบว่าลาวปนไทย แล้วบาดนี้แบบเพิ่นก็บ่เข้าใจสาวสุข เวลาไปถามซื้อของซื้อหยัง เพิ่นก็งงพี่น้องเอ้ย สาวสุขก็ยังอยากหัวเจ้าของ พอมาเบิ่งคลิปคืนนะ จักสิเว้าแนวใดเด้ เว้าก็บ่เป็นพี่น้อง กุ้มใจ แบบว่าสาวสุขคิดบ่ออกหั้นนะว่ามันหมายถึงหยังหั้นนะ แบบซี้ ว่าเพิ่นเว้าจั่งใด ภาษาไทย ภาษาไทยว่าจักแปลว่าอีหยัง สาวสุขก็บ่เข้าใจนะพี่น้อง บางเทื่อก็งง ถามกันดนเพื่อสิได้ซื้อหยังกะ <laughs> สาวสุขสิปาดน้ำมิ้มไว้เนาะพี่น้อง อิ่มแล้ว กินหลายบ่ได้ มันหวานพี่น้องเอ้ย แม่หวาเพิ่นก็ยังบ่ได้กิน ได้แต่ซิมเบิ่งหน่อยเดียว มันหวาน เอาไว้กินได้หลายมื้อเติบไปนี่ ป๊าดพี่น้อง เป็นแผ่นแบบเยิ้มๆเลยเนาะ โอ้ น้ำหวานเพิ่น อันขาวๆนี่ค่ะ เป็นใยอีหยังเพิ่นจักอย่างเนาะ ปาดใส่ก่อง อยากกินยามใดเฮาก็ออกมาจ้ำในก่องพี่น้อง เห็นเขาเจ้ากินหั้นนะ ในติ๊กต็อกเขาเจ้ารีวิวหั้นนะ ป๊า คือบ่หวานแฮงเนาะ หย่ำกินแบบ ป๊า เป็นตาหวานฉ่ำ กินได้หลายอันได้เพิ่นว่า สาวสุขกินหน่อยเดียวก็ยังรู้สึกว่าแสบคอแล้วพี่น้อง โอ้ ตาแซ่บ อุ้ย ตก ตก สาวสุขก็สิเตรียมเฮ็ดน้ำหอมน้ำจันทน์ไว้ให้แม่เพิ่นอาบเนาะพี่น้อง หลังจากมาแต่งานศพเนาะ ผลน้ำหอมไว้ให้แม่เพิ่น น้องๆบ่อยู่ก็เหงาๆ <laughs> ทางฝั่งนี้ค่ะบ่ค่อยมีน้ำปานใด มีแต่ฝั่งนี้ สำหรับคลิปนี้สาวสุขต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้อง สบายดี บ๊ายบาย